ขณะนี้ 10:02 น.นะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับนี่ก็คือบรรยากาศ เทือกเขานะครับ
ยกน้ำขึ้นมา
ยกน้ำด้วยนะครับ
วางเลยครับวางเลย ยกถวายวางแล้วยกถวายก็วางเลย
ครับนี้ก็ช่วงนี้มีที่จอดนะครับเนาะ ลงจากเขามาแล้วจุดนี้ก็พอมีที่จอดรถได้ ญาติธรรมท่านก็มารออยู่ด้านล่างนะครับ
วางมือถือ เอาพอแล้วออก แขนไว้ยกน้ำขึ้น
อะไรนะเป็นสิริมงคลให้ตัวเอง เป็นอะไรครับปวดขาเหรอ
พวงมาลัยห้อยแขนครับพวงมาลัยห้อยแขนตัวเอง
สาธุสาธุครับผม
มือถือวางกับพื้นครับ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศลงมาจาก ด้านเขาแล้วครับลงมาจากด้านบน นะครับก็มีญาติธรรมท่านมารอ ถวายน้ำนะครับสิ่งของต่างๆรอหลวงตาอยู่ด้านล่างนะครับ
น้ำเลยครับจับน้ำเลย จับน้ำกับ
สาธุสาธุครับผม สาธุครับ
เก็บเอาครับ
ครับก็ถ้าจุดไหนที่สัญญาณไม่ดีก็ต้องขอโทษขออภัยญาติธรรมด้วยนะครับเนาะ เพราะว่าก็เป็นขึ้นเขาบ้างลงเขาบ้างนะครับ พนมมือเลยนะครับ
มือถือวางกับพื้นครับมือถือวางกับพื้น
อันนี้พี่ถวายไหมโอ้ทำไมไม่ยกถวายหลวงตาพี่ มาไปรอข้างหน้าไปจะได้บุญพี่ไปรอข้างหน้าอุ้ยเอาพี่เอามาแล้วต้องถวายก่อนเราจะได้บุญเอ้าผมก็คิดว่าไม่ถวายเนาะ เห็นวางไว้ข้างหลังนะครับ <laughs> นี่พี่ท่าน นั่นแหละพี่นั่นแหละยกถวายเลยสาธุครับผม เราจะได้บุญในการถวายน้ำนะครับ เห็นท่าน เอาน้ำไว้ข้างหลังนะครับเนาะก็คิดว่าท่านไม่ถวายเนาะ ท่านบอกว่าถวายนะครับ คุณแม่ถอดหมวกด้วยนะครับครับผม ยกน้ำนะครับยกน้ำด้วยนะครับยกน้ำถวายด้วยนะครับนั่นแหละครับผม สาธุครับผม สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับผม ปีใหม่นี้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านทุกคนนะครับ ปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ มองไปด้านหน้านี่เจนีกำลังรีบอยู่นะครับนะ จะถวายน้ำหลวงตา ไม่รู้จะทันหลวงตาหรือเปล่าหลวงตาเดินไปใกล้แล้วนะครับเนี่ย เอาเร็วเร็ว เอาจะทันหรือเปล่า เอาเร็วเร็วเร็ว
มีเงินหรือเปล่ามีเงินหรือเปล่า ใส่เงินหรือเปล่า
ข้างสั้นข้างงูขาสั้นหมดเลย
เอา สั้นหยังสั้นสูงสั้นถอย
สั้นถอยเลยล่ะค่ะ
สั้นถอยค่อยๆลงเกียร์สอง อย่าเหยียบเบรกดูเด้อมันจะเบรกใหม่ นำให้ลูกบอยคุณหมอ นำให้ลูกบอย
เย็นๆเนาะ
ครับ
ใจเดี๋ยวกินเลย
เอาของแขนพี่นั่นแหละครับ ยื่นของด้วย สาธุครับผม
มาลายรับเป็นสิริมงคลให้ตัวเองเลยนะคะน้ำรับไปได้เลยนะ เอาวิ่ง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 
มือถือวางครับมือถือครับ
วางค่ะวาง
สาธุครับผม
ค่ะรับเป็นสิริมงคลให้ตัวเองเลย
เพิ่นจะสั่นถ้าเป็นนี้เพิ่นไม่สั่นแล้ว อยากให้ได้บุญนำนะ
ครับผม สาธุสาธุครับผม ลงเขานะครับ วิวสวยมากเลยครับด้านล่างนี้ญาติธรรมท่านทุกคน
อะไรรับเป็นมงคลให้ตัวเองเลยนะจ๊ะ
โอ้
น้ำหนูถอดเป็นมงคลให้ตัวเอง
เหม็นกลิ่นคาดไหมนะครับ ไม่รู้ว่าคันไหน
มือถือวางกับพื้นครับมือถือวางกับพื้น มือถือวางกับพื้น
วางมือถือแล้วยกน้ำนะครับผม ตัวเล็กตัวเล็กยกน้ำเร็ว ยกน้ำขึ้นนะครับ เตรียมยกของขึ้นนะพี่นะยกของขึ้นถวายด้วยนั่นแหละครับ ยกไปนะครับ
หน้าแป๊บเดียว วิ่งมาวิ่งเลย ไปถึงวางมือถือเลยนะ ก่อนอื่นวางมือถือเลย
<laughs> คุณหมอบอกว่าก่อนอื่นให้วางมือถือก่อนนะครับ เดี๋ยวหลวงตาท่านจะไม่ได้เคาะหัวให้นะครับ นี่คือด้านล่างนะครับ ลงเขาอย่างเดียว นะครับ จะลงเขาอย่างเดียวนะครับจะทำให้ท่านคน
I feel bad.
สาธุสาธุครับผม
มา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 
พี่น้องครับ เอาวิ่งวิ่งครับอย่าช้านะครับ
เอาเงินออกมาเก็บเงินไว้
แล้วยกน้ำนะพี่นะ
ยกน้ำขึ้นถวายเอาเงินออกไป
ยกน้ำขึ้น เอาออกให้หมดเอาออกให้หมดเลย
เอาเงินออกจากมือ
แล้วยกน้ำขึ้นครับ
ไม่ถวายเงินนะครับสาธุครับ
ทำเป็นปัจจัยนะครับ สาธุครับผม
วางน้ำไว้นะคะ น้ำขวดสองขวดกลับบ้านได้นะคะเป็นน้ำของ
มือถือวางลงนะครับถ้าจะเคาะหัวนะครับ
สาธุครับผม
วางกับพื้นเลยครับพื้นครับ
แม่สอด44แม่ละมาด76กิโลนะครับจากจุดนี้ไปนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ลงเขาอย่างเดียวเลยตอนนี้ ไปแล้วพี่ไปข้างหน้าเลยเด้อ ระวังรถนะครับระวังรถ ได้ที่แล้วนั่งเลยนะครับ เลื่อนมาอีกพี่เลื่อนมาอีกนิดนึง เลื่อนไปด้านหน้าอีก พนมมือแล้วครับ
ท่านปล่อยเกียร์ว่างนะ ไม่ได้นะ
ครับวิวตรงนี้สวยมากนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับด้านล่างเป็นหน้าผานะครับ ไม่กล้าไปใกล้นะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ